ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินทุกท่าน สู่การประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ผู้ขอเข้ารับการประเมิน นายทศพล สุทธิปัญโญ ครูผู้ช่วยโรงเรียนศรีสงครามวิทยา กับผมได้รับบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนศรีสงครามวิทยา กลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพละศึกษา สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สำเร็จการศึกษา หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาพละศึกษาและสุขศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย แบ่งเป็นสององค์ประกอบ คือ ด้านการปฏิบัติตน และด้านการปฏิบัติงาน องค์ประกอบการปฏิบัติตน เรื่องที่หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย กับผมแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทางและการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม กับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน คณะครู และผู้บริหาร เช่น การพูดจาไพเราะ การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ การไหว้ทักทายผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และผู้ปกครองที่มาติดต่อราชการ กับผมปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีการปฏิบัติราชการ ทั้งในและนอกเวลาราชการ ในด้านการครองตน เช่น การแต่งกาย และการดูแลเอาใจใส่นักเรียน ด้านการครองงาน เช่น การรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติตามกฎหมาย และกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเอง โดยใช้เหตุผลและวิจารณญาณในการตัดสินใจ ด้านการปฏิบัติตนเรื่องคุณธรรม จริยธรรม กับผมปฏิบัติตนตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา โดยยึดหลักธรรมพรหมวิหารสี่ คือ การมีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ต่อศิษย์ หมั่นกระทำความดีทั้งกายวาจาและจิตใจ เห็นอกเห็นใจคนรอบข้าง กับผมให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนในการทำกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้น มีความเต็มใจในการให้บริการแก่ผู้ปกครองและนักเรียนที่มาติดต่อราชการกับโรงเรียน โดยปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเสมอภาค การปฏิบัติตนเรื่องจรรยาบรรณวิชาชีพ กับผมร่วมกับคณะครูในโรงเรียนวางแผนเพื่อพัฒนาวิชาชีพ โดยการเข้าร่วมการอบรมและการเข้าร่วมการประชุมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา เพื่อนำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น พัฒนาบุคลิกภาพของตนเองอยู่เสมอโดยการยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น พร้อมทั้งนำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพของตนเอง เพื่อให้เหมาะสมกับการเป็นข้าราชการครู แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย เหมาะสมกับกาลเทศะ กับผมมุ่งหวังความเจริญก้าวหน้า โดยกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติงานและการศึกษาต่อ โดยมีการติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางการศึกษา การปฏิบัติตนในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กระผมดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เช่น การออมการใช้จ่ายอย่างประหยัด การใช้จ่ายเมื่อมีเหตุจำเป็น นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อลูกศิษย์ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ด้านการปฏิบัติตน เรื่องจิตวิญญาณความเป็นครู กระผมปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ ทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มีการวางแผนงานก่อนล่วงหน้า จัดทำแผนการสอนและสื่อการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งการสอน ตระหนักในหน้าที่ของตนเอง ทั้งงานสอนและงานครูที่ต้องรับผิดชอบในงานต่างๆ เช่น งานบริหารกิจการนักเรียน และงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายในฝ่ายงาน คือ การร่วมกิจกรรมกับสภานักเรียน การออกค่าย กิจกรรมในโรงเรียนร่วมกับเด็กนักเรียน ให้เวลาในการอบรมสั่งสอนเมื่อศิษย์ต้องการคำแนะนำหรือการช่วยเหลือ เสียสละเวลาของตนในการคอยช่วยเหลือ และการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของผู้เรียนในด้านต่างๆ ทั้งการเรียนและปัญหาชีวิตของวัยรุ่นของนักเรียน และเป็นกำลังใจให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ ด้านการปฏิบัติตนเรื่องจิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู กระผมปฏิบัติงานด้วยความรักศรัทธาและซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพและเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร พัฒนาตนและพัฒนางานเพื่อความก้าวหน้าทางวิชาชีพ พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น หนังสือ โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ เป็นต้น เพื่อนำความรู้มาพัฒนาสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพในลำดับต่อไป ปรับพฤติกรรมตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม ให้คำปรึกษาต่อผู้ร่วมวิชาชีพ ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น และนำมาปรับปรุงในส่วนของตนเองบกพร่อง เพื่อให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น องค์ประกอบที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน เรื่องการจัดการเรียนการสอน กระผมศึกษามาตรฐานการจัดการเรียนรู้ และสาระการเรียนรู้ จนได้จุดประสงค์รายวิชาเพื่อนำมาใช้ในการจัดทำแผนการเรียนรู้ ให้ครอบคลุมกับเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแก่ผู้เรียน กระผมจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ทักษะกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง การเรียนรู้แบบบูรณาการ การเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริง กระผมใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการสอน ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้กว้างขวาง และเมื่อจัดการเรียนรู้แล้ว กระผมได้วัดและประเมินผลตามสภาพจริง ทำให้ค้นพบปัญหาและนำไปสู่การพัฒนา ด้านการปฏิบัติงาน เรื่องการบริหารจัดการชั้นเรียน บรรยากาศในชั้นเรียนเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ เช่น การจัดห้องให้สะอาด การจัดป้ายนิเทศต่างๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้แก่ผู้เรียน กระผมพยายามเรียนรู้และศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อทราบถึงความต้องการทั้งสภาพสังคมและเศรษฐกิจของครอบครัวและผู้เรียน และนำผลที่ได้มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน กระผมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามให้กับผู้เรียนในด้านต่างๆ เช่น ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัย และความมีมารยาท ด้านการปฏิบัติงาน เรื่อง การพัฒนาตน กระผมศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ด้านการปฏิบัติงาน เรื่อง การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีม เป็นการร่วมมือร่วมใจของบุคคลเพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน รวมไปถึง การใช้และการสร้างเครือข่ายทางวิชาการ กระผมได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอก เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ และพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ด้านการปฏิบัติงานเรื่อง งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา กระผมมีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากกลุ่มงานบริหารงานกิจการนักเรียน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ด้านการปฏิบัติงาน เรื่อง การใช้ภาษาและเทคโนโลยี กระผมให้ความสำคัญเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน พาวเวอร์พอยต์ และคอมพิวเตอร์ ที่ช่วยในการจัดการเรียนการสอน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจ และเห็นภาพได้ชัดเจน และสามารถสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว กระผม นายทศพล สุทธิปัญโญ ขอขอบคุณครับ